ภาพรวมแรกนะครับผมมองว่าการที่สหรัฐโดนจัดเรตติ้ง downgrade ลงเนี่ยมองว่านะครับตรงนี้เป็นปัจจัยลบต่อทองระยะสั้นแต่ถ้ามองในระยะยาวแล้ว
อืม
หรือในอดีตแล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่โดนจัด rate downgrade ลงครับเราไปย้อนดูในช่วงของปี
อืมอืม
สองพันสิบเอ็ด ครับเราพบว่านะฮะทองคำในช่วงนั้นนะครับถือว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นเลยนะครับผมแต่มองเป็นในระยะกลางหรือยาวนะครับผมนะไม่ใช่ระยะสั้นนะครับในส่วนของเทรนด์ครึ่งปีหลังครับอย่างไรเสียแล้วครับยังมองว่านะครับในส่วนของทองคำเนี่ยยังได้รับแรงหนุนหลักที่เป็นแนวโน้มที่เฟดนะครับคาดว่าน่าจะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยผมว่า
อืม ค่ะ
message นี้นะครับน่าจะเป็น key สำ ที่สำคัญสำหรับภาพรวมราคาทองครึ่งปีหลังนะครับผม
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ครับ
ค่ะ แล้วปัจจัยที่เราได้เกริ่นไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตัว demand ทองคำของโลกนะคะ ที่ก็อาจจะมีกันเข้ามาในช่วง ปลายปีนะคะ หรือว่าเป็นช่วง high season ของราคาทองคำเพราะว่าดูกันแล้วเนี่ยอย่างครึ่งปีแรกเองเนี่ยแรงซื้อทองคำจากธนาคารกลางก็ยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ ในระดับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยตรงนี้จะเป็นแรงส่งหรือว่าแรงหนุนราคาทองคำเนี่ยให้ยืนอยู่นะคะ ในระดับที่ไปได้ต่อเนี่ยหลังจากนี้ต่อไปได้ด้วยหรือไม่คะ
ครับมองว่าปัจจัยนี้ยังเป็นปัจจัยหนุนอยู่ด้วยเช่นกันครับผมนะฮะแล้วหากเราไปดูในส่วนของ Gold Seasonal นะครับในช่วงของฤดูการซื้อการขายทองคำนะครับเราก็ยังคงมองว่านะครับจากสถิติแล้วนะครับ ปกติราคาทองมักจะมีการปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับในช่วงกันยาหรือช่วงปลายปีนะครับผมนะเป็นเทรนด์หลักๆอยู่แล้วนะครับของช่วงปลายปีนะครับผมแต่ว่านะครับในช่วงของประมาณต้นสิงหาคมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทองคำเนี่ยมันอาจจะยังไม่ฟื้นตัวชัดเจนนะครับพอเราไปเก็บในส่วนของสถิติย้อนหลังเนี่ยเรายังมองว่านะครับเกือบ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยทองจะโดนดั้มขายลงมาทุกครั้งเลยนะครับผม
อืม
อืม
ก่อนที่เอ่อจะเริ่มฟื้นตัวจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะ ฟื้นตัวช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็น่าจะฟื้นได้อย่างชัดเจนนะในช่วงของประมาณเดือนกันยายนนะครับผมนะอันนี้เป็นสถิติ
อืม
cycle seasonal นะครับผมนะก่อนจะเริ่มพักตัวลงในช่วงอ่าประมาณปลายพฤษภาพฤศจิกายนนะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ อืม
ปรับตัวขึ้นต่อในช่วงปลายปีครับผมนะฮะ
ค่ะ แล้วถ้าดูจากปัจจัยที่จะเข้ามาสนับสนุนราคาทองในระยะกลางถึงยาว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัววงจรดอกเบี้ยของสหรัฐที่ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว เรื่องของการที่สหรัฐถูกปรับลดอันดับเรตติ้งลงมา แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของตัว Physical Demand ที่จะเข้ามาในช่วงครึ่งหลังของปีด้วย ปัจจัยเหล่านี้เนี่ย จะส่งให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนคะ ถ้าเกิดดูจากระดับแนวรับแนวต้านที่วิเคราะห์ออกมาแล้วอะค่ะ
ครับในทางของออสเตรเลียเองครับมองว่านะครับทองคำปีนี้ปลายปีเนี่ยน่าจะไป
ค่ะ
test อยู่ระดับราวประมาณ สองพัน เหรียญถึง สองพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับทีนี้นะครับหากเรามา
อืม
compare ในส่วนของความคิดเห็นเกี่ยวกับ วานิชธนกิจที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Bank of America เองเขาก็คาดกันว่าทองน่าจะไปถึง สองพัน เหรียญนะใน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนของ Standard Chartered นะครับบางค่ายเนี่ย คาดไปถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญด้วยซ้ำไปครับสำหรับ Standard Chartered ก็ยังมองว่า
อื ม ค่ะ
direction หลักนะครับ เฟดนะครับอย่างไรเสร็จแล้วนะครับวงจรการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะใกล้ยุติกันแล้วล่ะนะฮะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราพบว่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดเริ่มส่งสัญญาณลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับทองจะกลับเป็นขาขึ้นทันทีครับผมนะฮะ
อืม
ซึ่งนะครับใน ซี เอ็ม เอ็น Fed Watch ทู ล่าสุดครับก็ประเมินไว้นะครับว่าเฟดน่าจะมีแนวโน้มในการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วงประมาณครึ่งปีแรกในช่วงเดือนมีนาคมนะฮะฉะนั้นเราน่าจะเห็นทองเนี่ยไปต่อจริงๆชัดเจนในปีหน้ามากกว่านะครับผมนะฮะ
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ปีนี้มันอาจจะโดนแบบปัจจัยระยะสั้นว่าเฟดจะขึ้นต่อดีไหม
อื
ค่ะ
หรือว่าจะชะลอไว้ก่อนจะจะยื้ออยู่อย่างเงี้ยครับ
ม ๆ ๆ ค่ะ
อืม
ในส่วนของประธานเฟดก็ยังยื้ออยู่นะครับผม
อืม
อยากจะขึ้นแต่ว่าเขาก็บอกว่าขึ้นไม่ได้เต็มปากเขาบอกว่าต้องดูตัวเลขประเมินเป็นครั้งครั้งไป
ค่ะ
อืม
นะครับผม
อืม
ค่ะ
นะแต่ว่านักนักลงทุนส่วนใหญ่ตอนนี้มองว่านะฮะน่าจะยังไม่ขึ้นในช่วงของปลายปีนี้นะครับปัจจัยนี้เองน่าจะสนับสนุนนะครับให้ในส่วนของดอลลาร์นะครับน่าจะมีการอ่อนค่านะครับแล้วก็หนุน
อืม
อืม
ราคาทองปรับตัวขึ้นครับผม
อืม
ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวดอลลาร์ถ้ามีการอ่อนค่ากันลงมาเนี่ยนะคะ ในด้านของเงินบาทเอง ก็ประเมินกันอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะมีลักษณะของทิศทางในการที่แข็งค่ากันให้เห็นอย่างชัดเจนหรือเปล่านะคะ ในประเด็นนี้เองเนี่ยจะหนุนให้ตัวราคาทองคำในประเทศนั้นนะคะ มีการปรับตัวฟื้นขึ้นมากันได้ด้วยหรือไม่ เพราะว่าในตอนนี้เองเราได้เห็นราคาทองคำในประเทศนี่ก็รู้สึกว่ามีแรงย่อลงมาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการเหมือนหลุดกับแนวรับที่สำคัญสำคัญกันลงไป ให้กลยุทธ์ยังไงกันไปบ้างสำหรับในทองราคาทองคำในประเทศคะ
ราคาทองคำในประเทศครับต้องบอกเลยว่าครับว่าสำหรับใครที่ซื้อเก็งกำไรและขายครับ มองเลยว่าค่อนข้างได้กำไรยากมากเลยนะครับน่า
ค่ะ
อืม
จะได้เก็บสั้นๆเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ขณะกลยุทธ์การซื้อขายเรามองว่านะครับต้องเล่นสั้นเท่านั้นครับหมายถึงว่าซื้อแล้วก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นทีๆไปนะครับถือยาวยังไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่ายังไม่เข้าสู่เทรนขาขึ้นเลยนะครับและประกอบกับแนวโน้มของค่าเงินบาทน่าจะมีแนวโน้มแข็งค่านะครับหากว่าเฟดนะครับยังส่งสัญญาณลดอัตราดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับมุมมองนะฮะน่าสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดเรามองว่าทองคำมันถ้ามันจะขึ้นจริงๆมันก็โดนเงินบาทกดนะจะทำให้ราคาทองอาจจะยังไม่ฟื้นดั่งที่ใจเราหวังเท่าไหร่ครับผม
อืม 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 อืม
อืม
นะฮะ
อ่า โอเค ได้ค่ะ วันนี้ชัดเจนครบถ้วนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณพีระพงศ์สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ